อ๋ออันนี้คือชื่อว่าไอติมเหรอพี่รู้เลย
ไอติมไอติม
นี่อันละห้าบาท
นะครับ
อันละห้าบาท
ออกออก
เดินเลยครับ
อันห้าบาทครับ
ห้าบาทอยู่ข้างหลังครับ
เอาอันช็อกโกแลตอันนี้
สิบบาท
ห้าบาทเปิดเอาอยู่ข้างหลังลูกห้าบาทอยู่ข้างหลังห้าบาทอยู่หลัง
ห้าบาทยืน
เปิดเอาเลยเปิดเอาอยู่ข้างหลังอ่ะเปิดเอา
เอาเยลลี่
เยลลี่สิบบาท
เอา
อันนี้กี่บาทอ่ะ
ที่เยลลี่สิบบาท
อันนี้กี่บาท
สิบบาทหนู
อันนี้เหรอ
อันนี้
หนูมีตังค์เท่าไหร่เนี่ยถามก่อน
ห้าบาท
พี่เสือเลี้ยง
ห้าบาท
ห้าบาทเปิดเอาข้างหลังอ่ะ
เอาไหนดี
เปิดเอาข้างหลังเปิดเอาข้างหลัง
เปิดข้างหลัง
เอาไหนดี โอ้ยมึงเหนียว ยังเนี่ย
อันนี้ อันนี้กี่บาท
เอานั่นแหละเอาลงไปเลย
เอาให้หน่อยดิ
คนละห้าบาท
มันอยู่มันเลือกแล้ว
เลี้ยงบ่
ไหนของพี่เสือล่ะไม่เห็นเลือกให้เลยอันนี้กี่บาท
ห้าบาท
ห้าบาท
เออเอาแบบนี้แหละอันนี้น่ากินดิ
ครับ ห้าบาท พอดียี่สิบบาทครับ
อ้าวทำไมทะเบียนกรุงเทพ
ครับ
เมื่อก่อนอยู่กรุงเทพเหรอ
ไม่ครับ รถ ผมไม่รู้หรอกเฮียม เขาให้รถมาขับไม่ขับ
อ๋อ จักรยานสีชมพู
เอาไม่ได้
แล้วของยี่หวากับของม่อนอันละกี่บาท
สิบบาท
คืนให้คนละห้าบาทรวมเป็นสิบบาท ก็ออกให้คนละห้าบาทไงถูกไหม
ถูก โอเค
อ่าในของพี่เสือ
พี่
บอกให้ด้วยว่ามือถือกล้องอยู่
เกมเกมพี่ไม่เกม ตัวก่อนพี่ เห็นหน้ากาก อ่ะ ไปนี่ละบักเกม
ชื่อรถอะไรเนี่ย
รถไฟแดง
รถไฟแดง <laughs> โอ้
รถอะไรรถไฟแดง
รถไฟแดงเพราะมันมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงไง <laughs> ไอศครีมรถไฟแดง
ไม่อยู่คนนี้เออพี่
เมื่ออันนี้ใส่ด้วย
อันนี้อะไรสตรอเบอรี่เหรอ
เฮ้ยเจ๊แบบตอนแอบ
อันนี้ช็อกโกแลต
อืม
อืมพี่สันด้วย
อร่อย
นี่นะไอศครีมรถไฟแดงนะครับ <laughs>
แดงสมชื่อ
เขียว เหลือง
มันมีสีเหลืองกับสีเขียวด้านในด้วย
แดง หืม
เก็บไว้แบบซ่อนแอบไหม
มันมีสีเหลืองกับสีเขียวด้าน
อ้าว กัดเข้าไปเป็นสีส้ม
อ้าวก็ยังเท่อะ
อ้าว อันนั้นเป็นสีเหลือง
อันนี้สีเหลือง
มันสุ่มสีสุ่มสี
อืม อันนี้สีส้ม ข้างในสีไม่เหมือนกัน
อืม ยิงปืนเลยเหรอล่ะ เกมเกมเกมดูเกมดูจะขยับ
ปักกัไม่ขยับ
อ๋อ มีลูกซองด้วยมีปืนด้วย
พี่เสือ
มันซ่าซ่าเหมือนไอ้นั่นเลย ซ่าซ่าเหมือนฮอน
ไม่
ไหนนะข้างสีอะไรข้างใน
อยู่ด้วยไอ้เหี้ยกูจะป้อนมือ
ข้างในสี สี
สีเหลือง
มึงอยู่ไหนวะ
เหลืองกับสีเขียว
หยุดกูมีปืนมึงหยุดมีลูกซองด้วย
พี่เสือ
ไม่อื
อ๋อคิดออกแล้ว
ม นะ มึงอยู่ด้วย
อยู่ดึงหยุดแล้ว พี่เสือ
ยิงหัว
อะไร
อย่า ถ้าพี่เสือ
ยิงกักด้วยสไลด์บด
จะให้เล่นเกมแล้วพี่แล้วรถไอติมมาพี่เสือซื้อไอติมนี้แล้วทีนี้พี่เสือกัดแล้วก็ให้ทายว่าข้างในมันเป็นสีอะไรไงถ้าใคร
เออ
ถ้าใครทายถูกก็ได้เงินไป
อืม
เอ้ย
เอาไหมล่ะ
ฝากไว้ก่อนเลยก่อนในเกมเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามาข้าปวดขาขาดไปเลย เย้
มันปล้นเงินได้ด้วย
อืมพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ยิงปล้นเงินได้ มีธนาคารอยู่เดี๋ยวไปปล้นแป๊บ
อร่อย
อืม มันไปแล้วเราหนีดีกว่า